ผักไส่ครับตัวนี้คือองค์ประกอบสำคัญของเฮาที่เพิ่มความขมครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศในการเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่นำท้องไร่ท้องนาคือเก่าครับพี่น้องครับอ่าช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงของฤดูของการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับพี่น้องครับอ่าวัตถุดิบของเฮาในการมานำมาประกอบอาหารในมื้อนี้ก็สิอยู่ในท้องไร่ท้องนานี่แหละครับพี่น้องครับอ่าแม่นครับมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูคั่วหนูครับพี่น้องครับคั่วหนูหอมๆแซ่บๆครับพี่น้องครับอ่าก่อนอื่นเลยเฮาก็เทน้ำอ่ามันลงหม้อหลังจากเทน้ำมันลงไปแล้วเฮาก็เอาเครื่องที่เฮาตำไว้ที่ประกอบไปด้วยพริกตะไคร้แล้วก็หัวหอมแดงครับพี่น้องครับแล้วเอาลงไปเลย แล้วละขั้นตอนต่อไปครับพอมันมีกลิ่นไอความหอมของเครื่องที่เฮาเทลงไปอ่าเฮาก็ผัดจักหน่อยให้กลิ่นไอมันขึ้นมาแล้วก็จังเอาหนูที่เฮาเตรียมไว้ลงไปเลยครับ แล้วเฮาก็รอให้หม้อมันร้อนครับพอหม้อมันร้อนแล้วเฮาก็คนคนผัดผัดเข้ากันครับพี่น้องครับผัดจนว่าให้มันหอมขึ้นมาหอมแล้วหอมอีก หอมแหละอ่าให้เนื้อมันสุกจักหน่อยครับพี่น้องครับมันจังสิบ่ค่อยมีกลิ่นกุยจักหน่อยเพราะว่าสัตว์ประเภทนี้มันสิมีกลิ่นกุยนะครับพี่น้องครับอ่าพอมันสุกแล้วครับเฮาก็ใส่อ่าผักที่มีความแข็งลงไปก่อนครับพวกอ่าบักเขืออ่าดอกแคแล้วก็พริกอ่าลูกโดดนะครับเอาลงไปก่อนนะครับ เอาลงไปแล้วเฮาก็สิเติมน้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้าหอมๆลงไปครับบัดตานี้ครับเอาไปผัดให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังซะก่อนนะครับในรอบนี้นะครับ หลังจากเฮาเติมความนัวจากน้ำปลาร้าลงไปแล้วเฮาก็สิมาเติมน้ำเปล่าครับอ่าน้ำเปล่าพอเหยาะๆเหยาะๆนะครับพอเวลาเฮาใส่ผักแหละมันก็สิเฮ็ดให้ผักสุกนะครับพี่น้องครับอ่าแล้วก็มาคนอ่าต่อไปอีกนะครับคนจนว่าหอมขึ้นมาอีกรอบนะครับเติมน้ำปลาครับพี่น้องครับอ่าเติมน้ำปลาน้ำปลานี่ก็สิเป็นน้ำปลาแท้ครับเข้มคักและก็เติมผงนัวครับผงนัวหรือผงชูรสครับลงไปครับพอยังสู้นะครับพี่น้องครับพอใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วเฮาก็คนคนจักหน่อยรอให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเฮาก็จังมาเติมผักครับอ่ามื้อนี้เฮาใส่เป็นผักกาดกระจ้อนนะครับเอาลงไปขั่วใส่เลยครับอ่าผักกาดกระจ้อนนี่ก็มีดอกนะครับดอกสีเหลืองงามงามครับพี่น้องรสชาติก็หวานมันเข้ากันคักกับขั่วหนูแล้วตามลงไปติดๆด้วยผักชีลาวและก็อ่าผักใส่ครับตัวนี้คือองค์ประกอบสำคัญของเฮาที่เพิ่มความขมครับรอให้เข้าเนื้อเข้าหนังจักหน่อยก็เรียบร้อยแล้วครับ
มาครับได้การระบัดตานี่ครับขั่วหนูเฮาครับนี่ตักเสิร์ฟครับหอมๆเลยครับอุ้ยฟักใส่เป็นเงาเป็นเงาเลย เออ นี่ มาครับประดานนี้ครับ ขั่วหนูครับขั่วหนูหอมๆ